ตัวนี้เท่าไหร่ละเนี่ย
ใช้ได้เลยครับ6,500
6,500
ไขลาน
ไขลานใช่ไหม
เข็มอะไรอยู่นี่
เออ
สมบูรณ์แบบเสียงเสริง
ตัวแผ่นข้างใช่ไหม
ตัวไข่ใช่ครับแผ่นข้าง ตัวนู้นมีอีกตัว นู้นกับแผ่นข้าง
วันนี้อยู่แบบโดดเด่นเดียวเลย อยู่กันแบบเห็นกันโล่งๆเนี่ยพี่นก อย่าทำ
สวัสดีครับ วันนี้ เดือนเมษายนนะครับ ช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ วันนี้ ก็มาเที่ยวที่สัตหีบนะครับ มาเที่ยว หาดอะไรนะฮะม้าน้ำด้วย แล้วก็ แวะเข้ามาที่ตลาด700 ไร่ด้วยนะครับ ตลาดนี้ก็ ขายพวก ของที่เป็น ลักษณะเหมือนคลองถมนะครับ ทั่วไปนะครับ อย่างตลาดนินจาคล้ายๆกันนะครับ ที่นี่แต่ว่า จะเล็กกว่านะครับ แต่วันนี้มานี่พ่อค้านี่หายไปเยอะเลยนะครับ มันตรงกับเทศกาลพอดีนะครับ พ่อค้านี่หยุดไปหลายเจ้าเลยนะครับ แต่คนเดินนี่รู้สึกจะเท่าเดิมนะ คนเดินนี่เยอะนะครับ ก็ ลักษณะว่าคนพื้นที่เนี่ยก็คงไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่สัตหีบนะครับ มาเที่ยวชลบุรีอะไรพวกนี้ฮะเขาก็เข้ามาที่ตลาดนี่เยอะพอควรนะเห็นรถจอดนอกเยอะมากเลยนะคนเยอะ แต่ร้านของเก่านี่หายไปเยอะเลยนะครับ แต่ร้านของกินนี่ผมว่าจะอยู่ครบนะ ของกินนี่คนเยอะจริงๆนะครับ พ่อค้าขายของเก่าที่นี่ก็คุ้นๆนะครับเหมือนก็เห็นอยู่ที่ตลาดนินจานะครับ เพราะวันนี้เขามีนัดกันวัน ที่ผมมานี่คือวันเสาร์นะครับ แล้วก็จะมีอีกวันหนึ่งจะเป็นวันอะไรนะ ผมจำไม่ได้นะครับ หรือจะเป็นวัน พุธหรือวันพฤหัสนะครับ แต่ ที่ผมมานี่คือวันเสาร์นะครับ ก็มีของพวกเวนเทจอะไรพวกนี้ก็ เยอะพอควรนะฮะ แต่วันนี้หยุดไปเยอะนะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ละเนี่ย
ใช้ได้เลยครับ6,500
6,500
ไขลาน
ไขลานใช่ไหม
เข็มอะไรอยู่นี่
เออ
สมบูรณ์แบบเสียงเสริง
ตัวแผ่นข้างใช่ไหม
ตัวไข่ใช่ครับแผ่นข้าง ตัวนู้นมีอีกตัว นู้นกับแผ่นข้างตัวนี้อีกตัวตัวสูง
เป็นสายตัวเหรอ
ตลาดภาคตะวันออกนี่นะครับ ตลาดนี้เขาก็ อยู่ในลักษณะกึ่งกลางนะครับ อย่างระยองนี่เขาก็มี เข้ามาเที่ยวที่นี่ก็ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ จากตัวเมืองชลบุรีก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ คืออยู่ระหว่างกึ่งกลางนะฮะ ของก็ หมุนเวียนกันนะครับ จากระยองมาจากชลบุรีกันนะฮะ
ฮะ เออ ซันสตาร์ เคยได้ยินยี่ห้อซันสตาร์ป่ะนี่นะ มีให้เห็นเนี่ย <laughs> ยังเห็น เฮ้ยเหมือนเจอที่เมื่อวานว่ะใช่ป่ะ คล้ายคล้ายๆกันเนี่ย ไอ้เนี่ยมันแผ่นลอกสี นี่ไง มันเป็นแบบแกะได้อะ
ที่นี่เสียงเพลงเขาดังมากเลยนะครับ เสียงเพลงแล้วก็เสียงคน ประกาศคนพูดเนี่ยนะครับ ดังพอควรเลยนะครับ ตลาดนี้นะครับมาง่ายนะครับ มาจากชลบุรีนะครับ ไม่ถึง100 โลนะครับ ประมาณนั้นฮะ ถ้ามาทางมอเตอร์เวย์นะครับ มันก็ เข้ามาอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านอะไรนะ ที่เข้ามาทางไอสนามบินอู่ตะเภานะครับ มาทางด้านนี้ ถ้ามาจาก ตัวเมืองชลสายเก่าสุขุมวิทเขาก็จะผ่านพัทยามานะครับ แต่ ถ้าให้รวดเร็วก็วิ่งทางมอเตอร์เวย์ดีกว่านะครับ ก็เส้นนี้นะครับมันจะไปได้หลายทาง มาจากระยองสายเก่าก็ได้นะฮะวิ่งสายใหม่ก็ได้นะครับ ผู้มาได้หลายทางนะครับ คนที่มาไม่ถูกนี่ก็ตั้ง GPS ก็ได้นะครับ ตั้ง GPS ว่าตลาด700 ไร่นะฮะสัตหีบก็จะถึงเลยนะที่นี่ ไม่หลงแน่นอนนะครับ ตลาดนี้ฮะ
เหมือนกันความร้อน
GPS จะขึ้นให้เห็นเลยนะครับ แต่ถ้ามาทาง ต้องศึกษาดูนะครับ คนที่จะมาทาง รถเมล์หรือว่าจะมาทางไอ้ รถ อะไรนี่ฮะ บขส.อะไรเงี้ยก็ต้องศึกษาดูนะก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขามากันใช้รถแบบไหนมานะฮะรถสายอะไรนะครับ แถบนี้พวกเครื่องมือนี่ก็เยอะนะครับ พวกเครื่องมือพวก เกษตรอะไรพวกนี้นะครับ เยอะพอควรเลยนะฮะ จริงๆแล้วแถบสัตหีบแถบระยองนะครับแถบ จันทบุรีนี่นะเขาก็ สวนทั้งนั้นนะครับ สวนยางก็เยอะนะครับ แล้วก็พวกเขามีชื่อกันอยู่แล้วนะฮะจันทบุรีระยองก็ทุเรียนกับเงาะอะไรนี่นะครับ พวกเครื่องไม้เครื่องมือนี่ก็เยอะตามตัวนะครับมันก็จะมี ให้เลือกเยอะนะทั้งมือหนึ่งมือสองนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
โซนกับข้าวนะฮะอยู่ด้านหน้านะครับท่านที่เพิ่งมานะเที่ยวในพื้นที่สัตหีบนะครับ มาแล้วเรียกมาแล้วลื้อนะฮะโซนกับข้าวอยู่ด้านหน้านะครับ ส้มตำปากจัด อยู่ด้านหน้านะฮะอยู่ด้านหน้าโซนด้านหน้าโซนกับข้าว
โอ้ร้านนี้เขาก็ กีตาร์ทั้งร้านเลยนะครับ ทำเองหรือเปล่างั้นเนี่ย กีตาร์เยอะจังเลยมีหลายราคาครับตรงนี้ แล้วนี่ผมก็ เดินมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะจริงๆแล้วถนนนี้ที่วางของพวกคลองถมเนี่ยเขาจะ วางแล้วก็หนาเหมือนกับ เป็นซอยวิ่งยาวๆนะคล้ายๆตลาดไอ้ เดอะมิลนะครับรังสิตประเภทนั้นนะครับ ยาวๆนะครับมันไม่ใช่กว้างๆออกไปนะฮะ มันก็จะมีไม่กี่ซอยแต่ยาวนะครับ โซนอาหารนี่ก็อยู่ด้านหน้านะครับ เนี่ย วันนี้ก็ เขาก็เลยจับมาอยู่รวมๆกันนะครับไม่ให้อยู่กระจายนะก็คือ กลายเป็นตัวยูนะครับ ตรงกลางหายนะครับเพราะว่า พ่อค้าเขาไม่มาขายกันผมก็ถาม พ่อค้านี่เขาบอกว่าปกติร้านมันจะเยอะไหมที่นี่ พ่อค้าที่นี่ก็บอกว่าโอ้ยไม่มีที่จะขายเลยนะแย่งที่กันบางคนมาเนี่ยไม่มีที่จะขายนะครับ เต็มไปหมดนะครับบางทีต้องลงบาลานข้างล่างเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าของขายเยอะครับที่นี่ แต่วันนี้สบายเลยครับ ขายสบายเลยฮะเดินสบายด้วยนะครับ ว่าที่นี่คอมพิวเตอร์นี่ก็เยอะนะครับทั้ง PC ทั้งโน้ตบุ๊กนะครับ เขาจะมีรับซ่อมรับอัปเกรดด้วยนะครับ อย่างร้านนี้เขาก็รับซ่อมด้วยอัปเกรดด้วยนะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์เป็นชุดเลยนะขายนะครับ ถ้าเป็นของถมต่างจังหวัดจะมีแบบนี้นะฮะเยอะเลยครับพวก รับซ่อมแล้วก็อัปเกรดอะไรพวกนี้ เพราะคน ทางต่างจังหวัดนี่คอมพิวเตอร์เป็นชุดนี่เขายังใช้กันอยู่นะนักเรียนอะไรเดี๋ยวนี้เขายังใช้กันอยู่ นี่ผมก็เดินมาด้านอีกด้านหนึ่งของโซนขาย ของถมเนี่ยนะครับของเก่านะครับ เนี่ยอย่างร้านนี้นะฮะโน้ตบุ๊ก เยอะแยะเลยนะครับวางด้านหลังนะครับ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับมีราคาตั้งแต่ 2,000 3,000 4,000 นะอย่างเป็นพวก i5 นี่ก็ขายอยู่แค่ 4,000 กว่าบาทเองนะที่เห็นนะครับโน้ตบุ๊กนะครับถ้าเป็นพวก Core 2นี่รู้สึกจะประมาณ 2,000 กว่าบาท ถูกครับ คอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ถูกอย่างเลยนะฮะ ก็ประมาณนะฮะ 6,000 บาทเห็นนะครับ i3 นี่ประมาณใน 3,000 กว่าบาทก็มีนะครับไม่ใช่ 5,000 นะครับ ถ้า i5 นี่ก็อยู่ประมาณ 4,000 ปลายๆอะไรพวกนี้เยอะเลย นะครับ มี FC เขาถามว่า ให้ ถ่ายโน้ตบุ๊กให้ดูหน่อยมีเยอะไหมเนี่ย ก็ ถ่ายไปแล้วบางทีตรงนั้น เสียงเพลงเยอะนะครับบางทีผมก็ต้องตัดออกไปมั่งอะไรเงี้ยมันก็เลยสั้นนะครับ ก็พยายามจะถ่ายให้นะครับ ถ่ายให้มากที่สุดนะครับ ตามใจ FC นะครับ ของที่บางอย่าง FC สั่งโทรมาหาผมนะครับหรือว่าโพสต์มาคุยแล้วบอกว่า ยังไงช่วยถามราคาช่วย ดูว่าตัวนี้มันราคาเท่าไหร่นะฮะเขาอยากจะได้ของสิ่งนั้น นะผมก็พยายามนะครับ ถามราคาจากเขาบางทีก็ให้ติดต่อกันเองอะไรเงี้ยนะครับคือผมจะไม่ได้ยุ่งเป็นตัวกลางให้นะครับคือผมเป็นสื่อครับว่า เจอสิ่งนี้เจอแล้วของที่เขาถามหาเงี้ยแล้วผมก็บอกเขาแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์ บอกโทรศัพท์คุยกันเองนะครับจะส่งกันยังไงก็ว่ากันไปนะครับ แต่บางครั้ง ก็เจอนะครับบางครั้งก็ไม่เจอนะครับบางทีราคาก็ไม่โดนเหมือนกันนะครับบางทีนะฮะ ก็ต้องทำใจนะครับ FC บางคนเขาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งฮะของอยู่จังหวัดนี้อย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มัน สบายครับ คุยราคากัน ส่งรูปกันได้อะไรเงี้ย แล้วก็ตกลงก็เรียบร้อยก็ขนส่งครับส่งได้นะครับส่งได้หมดทุกอย่างนะฮะรถยนต์ก็ยังส่งได้เลยนะครับมอเตอร์ไซค์สบายๆฮะเดี๋ยวนี้ก็ส่งกันได้หมด เครื่องเป็นตัวๆอะไรเงี้ยเขาก็ส่งกันมาแล้วครับ ง่ายครับเดี๋ยวนี้เมืองไทยซื้อขายกันโดยไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้ครับทางออนไลน์ เนี่ย ผมก็เลยกลายเป็นสื่อให้เขานะครับบางทีเจอสิ่งของที่เขา ฝากถามว่ามีไหมอะไรมีช่วยบอกหน่อยผมก็บอกเขาเนี่ย แบบนี้ไปถ่ายรูปแล้วก็ดูอย่างเงี้ย ก็ผมก็ไม่ได้ได้อะไรนะครับ อาศัยว่าได้ถ่ายรูป ได้ ถ่ายวิดีโอและอัพลง YouTube นะฮะ ผมก็มีรายได้จาก YouTube อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ คิดว่าจะรายได้ เพื่อ เอาค่านายหน้าจาก FC อะไรเงี้ยผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับไม่มีแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือปกติผมก็เดินตลาดนี้บ่อยอยู่แล้วนะฮะเพื่อจับของ ของผมนะครับคือ จับของที่ผมต้องใช้อยู่ประจำนะฮะใช้เกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงพวก การทำงานวินเทจเครื่องหลอดอะไรพวกนี้ฮะผมก็ต้องจับของผมอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ ก็เดินทุกตลาดผมก็จะซื้อแทบทุกตลาดนะครับไม่ใช่มาเดินฟรีเลยนะครับก็เท่าว่า ก็เป็นรายได้ของผมเหมือนกันนะฮะอีกทางหนึ่งนะครับ ถ่ายไปด้วยซื้อของไปด้วยอย่างเงี้ยแบบประมาณนั้นแหละครับ คือผมจับไอ้ของนี่มาหลายปีแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจับเป็น มืออาชีพอะไรลักษณะนั้นนะครับคือ ผมก็เป็นคนชอบอย่างเงี้ยจับซื้อของของมือสองของที่ ลักษณะเอามาซ่อมเอามาทำเอามาดัดแปลง เอามา DIY ใหม่อะไรเงี้ยเห็นอะไรแปลกๆผมก็จับมา DIY ใหม่ ก็ชอบทางนี้นะครับ ก็เลยต้องมาเดินบ่อยนะครับตลาดพวกของถมนะครับ คือใจชอบนะครับ เจออะไรไม่ได้ฮะ ที่มันดูแล้วมันน่าจะทำเป็นอย่างอื่นได้ DIY เป็นลักษณะอย่างอื่นได้นะฮะ ก็ซื้อนะครับ เดี๋ยวนี้ก็หนักมาทางพวกแอมซะส่วนมากนะครับ บางอย่างผมก็ต้องตัดออกเพราะมันจะเยอะเกินไปรกไปหมดนะฮะบ้านเนี่ยประเภทนั้นนะ มันเยอะเข้าผมก็เอาออกมาขายอย่างนี้แหละครับ ก็มาขายตลาดนี่นะแบบนี้แหละครับตลาดของถมนี่แหละ ก่อนที่จับเยอะเกินฮะ เยอะมากก็เอาขึ้นรถเอามาขายเองนะครับสนุกดีนะครับ
ไอ้ตัวนี้ขายตัวอะไรอะนั่นน่ะ เพื่อนฝากขาย ขอดูหน่อยนี่ ไฟเท่าไหร่
แปลงไฟนะครับ ขาย 2,500 นะครับ ตัวนี้ก็ ลักษณะออก 12 โวลต์นะครับ ชาร์จได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ กำลังวัตต์นี่ก็เยอะพอควรนะครับ
3.8
เอาไปเล่นแอมเล่นอะไรได้เลยครับตัวนี้ แต่ก็
แดงนี่มอใหญ่เลยนะ
ปกติที่บ้านผมก็มีอยู่แล้วนะครับ ผมก็ถาม
ที่ข้างในเป็น AC เลย
อยากรู้นะครับ เขาราคาเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวนี้ เล่นกันยังไงนะ ก็ถามไว้ก่อนนะครับ
ใส่ไหม
ตอนนี้ก็ลงมาต้องโซนอาหารแล้วครับ วันนี้เข้ามารีวิวในโซนอาหารบ้างดีกว่านะครับ ของกินเยอะครับ คนก็เยอะนะฮะ
ไม่ซ้ำแล้วไอ้เนี่ย
เพราะว่าข้างนอกนี่รู้สึกจะหยุดกันไปเยอะนะครับ พวกขายอาหารนะข้างนอกหยุดหมดเลยนะครับ สงสัยนะ ก็เข้ามาที่ตลาดกันนี่นะ ทุเรียนนะครับ มาถึงถิ่นแล้วนะครับ ทุเรียน <laughs> รู้สึกจะโลละ100มั้งเนี่ยฮะ 120แล้ว100อย่างเงี้ยนะฮะ ร้านนี้ครับ โอ้ปั่นไม่ทันเลยครับ น้ำผลไม้ปั่นนะครับ นี่ฮะเขาผลไม้ใส่แก้วเลยนะครับ เนี่ยใครชอบแบบไหนก็หยิบแก้วส่งให้เขานะครับ เดี๋ยวเขาก็จะปั่นให้กินนะครับ แก้วละเท่าไหร่นะ 20หรือ25ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ นะฮะ แก้วใหญ่นะครับ นี่ แม่ค้านี่ปั่นไม่ทันเลยนะครับ คนรอคิวกัน ขนมจีนร้านนี้คนก็เยอะนะครับ ผมก็ก่อนกลับนี้ก็นั่งกินจานหนึ่งนะครับ โอ้โห ลิ้นห้อยเลยครับ เผ็ดนะครับ โอ้โห น้ำยา กะทินะครับ ปกติไม่ค่อยเผ็ดนะ เจอร้านนี้เผ็ดนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ